เป็นอะไรครับ อ้าวอ้าวอ้าวเล่น พี่จีไหว้อะไรล่ะ พี่จีไหว้อะไร จีไหว้ทำไม อืม อืมอืม อ้าวอย่ากัดอย่ากัด เล่นกันดีๆ พี่แผน อย่าเล่นกันแรงครับ อย่าเล่นกันแรงครับ เล่นอะไรกัน ฮะ จี เดี๋ยวก็ขาดเดี๋ยวพุงก็ขาด
งุนงิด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 จี้งุนงิดจี้งุนงิดจี้งุนงิดแห้ง
อ่ะอย่าเล่นกันแรง <laughs> ตีปากน้อง
จี้งุนงิดจี้งุนงิดเลยเนี่ยมาไก่จี้จี้งุนงิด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 เขาจี้งุนงิดเขาจี้งุนงิด
งุนงิดหยังนี่ เขาจี้งุนงิดหยังเดี๋ยวไอซอยเด้อเขาจี้เด้อ เดี๋ยวไอแผนซอยเด้อ บอกไอมา งุนงิดหยังนี่น่ะ
นี่ นี่งุนงิดงุนงิดตีลังกานอนหงายท้องเลย
อืม พากันหงุดหงิดอะไรเนี่ย อ่ะพี่จีจี้หงุดหงิดอะไรลูก ฮะ อ่ะดีๆอย่าเล่นกันแรง อย่าเล่นกันแรง เดี๋ยวอย่าเล่นกันแรงสิ
จี้งุนงิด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 เลยงุนงิดขนาดเลยมันนี่ฮ้อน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 มันคือฮ้อนแถวว่า ประเทศไทยมันคือฮ้อนแถวว่า
อืมนี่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  นอนไง เล่นกันเมามั่นขนาดเลย พี่ๆที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามหน้าเพจให้พวกเราด้วยนะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ
ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย
ไปดูก่อนข้าวจีงุนงิดอะไรเนี่ย